อันนี้น้องชะกะค่ะ น้องชะกะตัวเดียวค่ะ
อยากได้ตัวไหนครับ
อยากอยากได้อยากอยากได้ตัวที่เป็นตัวที่หนึ่งเลยค่ะ ตัวที่หนึ่งตัวนี้ค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
น้องอะไรอะ กล้องไม่โฟกัสอีกอะ
ไม่รู้น้องชื่ออะไรอะคะ ลืมชื่อน้องไปเลยนะคะ น้องชื่อ น้องชื่ออะไรไม่แต่ว่ามีน้องตัวซีเคร็ตด้วยค่ะ แกะเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นน้อง Candle ค่ะเลยค่ะ อุ้ยกล่องน้องเขาสวยนะคะ เราเห็นเราเห็นฐานแต่เรายังไม่ยังตัวไม่เห็น เอ๊ะ เอ๊ะ อันนี้
ดึงตัวมาก่อนเลย
อ๋อ อ่า น้องที่เป็นไอ้นี่ไหมคะ ดอกไม้ไฟปะคะ น้องเป็นดอกไม้ไฟไหมคะตัวนี้
แกะเลย อ้าว คิดว่าจะแกะ
ยังไม่เห็นเลยค่ะ หัวเหมือนดอกไม้ไฟเลยค่ะ แต่ว่าถ้าน้องเขาบอกว่าถ้าน้องอยู่ในแบบว่า กลางคืนน้องจะ ยัง ยังค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ตัวนี้เธออยากได้ค่ะ เธออยากได้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ น้องเป็นหอยค่ะ ตัวนี้
เวฟใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวเวฟ
ตัวน้องใสมากเลยค่ะ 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 เหมือนก็คือถ้าเป็นน้องน้องจะสวยเลยนะคะ โอ้น้องใสทั้งตัวเลยค่ะ ว่าน้องนี้นะคะ ว่าน้องนะคะสวยมากเลยค่ะ น้องสวยมากค่ะ น้องสวยมากเลยนะคะ ซื้อมาเหมือนรู้ว่าอุปกรณ์นะคะ อยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ กันไกรพร้อมนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้น้องนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ยังไม่ต้องตั้งได้ไหมคะ สำคัญที่หัวจุก นี่ค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ น้องใสมากเลยค่ะ อยากให้เห็นความสวยของน้องว่าน้องอ่ะตัวจริง น้องสวยขนาดไหนนะคะ สวยมากเลยค่ะ น้องตัวใสแจ๋วเลยค่ะ กลางคืนเชื่อว่าน้องต้องสวยกว่านี้มากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย